สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Jack Channel นะครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไฮ่มาสวนนะครับพี่น้อง พามาดูแพะนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ กะ มาบ้านเนาะครับเนาะพี่น้องครับก่อนสิ ไลฟ์สดนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองนี้นะครับผม กะมาแวะเบิ่งแพะนะครับกลับมาบ้านมาเฮ็ดอีหยังเนี่ยครับ <laughs> ส่วนมากจะกลับมาอยู่นี่ครับมาอยู่สวนนะครับมาเบิ่งแพะเบิ่งงัวนะครับผม ตอนนี้คุณตาเอาวัวไปเลี้ยงนะครับผม กะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแพะก่อนนะครับ แพะก็บ่มีหลายดอกครับพี่น้องกะ ก็เลี้ยงนะครับช่วงที่ได้เลี้ยงก็เพราะนะครับช่วงโควิดนะครับพี่น้องครับ กะเลยได้เลี้ยงได้ เอามากับพยายามซื้อครับ เงินส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องให้มานะครับรางวัลนำใจนะครับผมแต่ก็ได้มาซื้อ แพะซื้อหยังไว้นะครับ ก็พ่อได้ให้ผู้เฒ่ามีแนวเฮ็ดนะครับผมครับบ่รอช้าครับพี่น้องก็เฮาก็มาฮอดแล้วก็ ไปเบิ่งนะครับ มีกี่ตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมไปเลย อันนี้คือ มีจักตัวหนึ่ง สองอันนี้เอาของอ้ายมาทับนะครับของพี่หนุ่มนะครับผม เอามาทับ อันนี้แลมโบ้นะครับผม อันแพะขึ้นก็เลยเอามาผสม เอออันได้มัดไว้ด้วยครับพี่น้องครับ เพิ่นคุ้มหลายผลแพะตัวแม่ ถึง อันนี้ก็ สาวน้อยนะครับ สาวน้อยนะครับพี่น้องครับ อันนี้แม่นะครับ อันนี้สาว ท้องนะครับผม ก็สิคลอดแล้ว นะครับนี่ครับ นมนมลงหลายแล้วพี่น้อง อีหลากินเก่งเก่งดื้อดื้อดื้อนี่ ครับนี่ครับแนวกินผักเกษตรไปเอาผักเกษตรมา แล้วเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เจ้าแลมโบ้นะครับพ่อพันธุ์เลือดดี ที่ได้ซื้อกล้วยมาให้กิน นะครับ คุณครับอีกพี่น้องครับยางมาทางนี้ อันนี้กระเป็ด <laughs> อยู่สวนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สาวน้อยเหมือนกันวัยห้าเดือนนะครับ ซื้อมาตอนน้อยๆสามเดือน นะครับ เอามาเลี้ยง นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ อันนี้บ่แม่นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้คือ อันนี้ก็สาวน้อยวัยสามเดือนเหมือนกัน อันนั้นตัวเล็กนะครับ ตัวผู้นะครับ แม่เสียชีวิตเพิ่นว่า ซื้อมานำเพิ่นนะครับผม อันนี้ครับ สาวน้อยวัยสามเดือนเลี้ยงกันดีดีเด้อพี่น้อง เป็นนำเพิ่นสีเดียวกันหรือใดบุนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงดูแลกันดีดีนะครับผม ทางพู้นก็เป็นคอกงัวนะพี่น้อง ว่าตางัวไปปล่อยนะครับผม นี่ครับ พาไปดูตัวไหน ตัวใดขึ้น แต่ตัวตัวน้อยๆนี่ก็สิขึ้น แต่ว่า บ่ทันให้ผสมนะครับ เนื่องจาก อายุยังน้อยอยู่นะครับผม เกือบพากัน อันนี้ นะครับพายางเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือตัวผู้อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ตัวผู้เล็ก อันนี้ตัวเมีย อันนี้น้องบุญรอดนะครับ ซื้อมานะครับผม น้องบุญรอด ซื้อมาท้องมาเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นบัดนี้ ขาเพิ่นไปตก ขาเพิ่นไปตกปล่อง บัดนี้ขาไปถูก ขาก็เลยหัก ขาขาด ได้ตัดออก บัดนี้เพิ่นสิขาว่าซั้น โรงเชือดเพิ่นว่า เจ้าของหลือโตนเนาะ ก็เลยได้ซื้อเลามา คุณแม่บุญรอดนะครับ มื้อนี้ได้ขึ้นอีกแล้ว ผสมไปแล้วนะครับผม อีแม่ก็ค้ำคูณเด้อีแม่ นั่นๆ เนี่ยขาเดียว สามขานะครับ ขาหนึ่งเพิ่นขาด แต่เพิ่นก็แข็งแรงเด้ครับพี่น้องครับ อันนั้นก็ตัวผู้ซื้อมาใหม่นะครับผม ตัวผู้วัยห้าเดือน เออบ่แม่นห้าเดือน หกเดือน เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องครับ หลง <laughs> นะครับผม ครับมื้อนี้นะครับก็บ่ได้มีหยังหลายครับพาพี่น้องมา ชม อันนี้ก็ไก่พี่น้อง ทั้งไก่ทั้งเป็ด ชมไร่ชมสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ พอบ่ได้ลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยกินหญ้า ครับ ผักที่กินนะครับก็ หญ้ากิน ผักเกษตรหรือผักกฐินนี่แหละครับ ภาคกลางเขาเรียกกฐินนะครับ นะครับ กินผักเกษตรกินนั่นกินนี่แหน่นะครับ กินหลายแนวอยู่ครับพี่น้อง หญ้า ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่เพิ่นกิน นี่ก็กินดีดีเด้อครับพี่น้องครับนี่ กำลังจะโตนะครับ ขึ้นแล้วล่ะนี่ครับพี่น้อง แต่ว่า บ่ทันกล้าให้ผสม เดี๋ยวรอรอรอบหน้ามาบ้านรอบหน้า กะดิบพ่อเพิ่นเก่านี่ล่ะพ่อเก่านี่ล่ะครับ ผสมดีดีเด้นี่พี่น้อง เลือดดีนะครับ ผู้ใดอ้ายเราออกลูกคลอดมาแล้วนะครับ ลูกคลอดมาแล้วคือลูกดีแฮงตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ท้องท้องพอแลมโบ้ครับ รอลุ้นกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นมนมลงหลายแล้วก็อีกประมาณสัก สิบกว่าวันนะครับ เพราะว่านับได้ก็ ร้อยกว่ามื้อแล้ว อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็ก ละ ละนั่ง มานี่ดู เบิ่งให้ผู้ชมเบิ่งแหน่ให้พ่อแม่เบิ่งดูล่ะ นี่ครับ สาวน้อยนะครับ คนสวย ของอีพ่อ ครับ ยิงเดบุนี่นี่นี่ นะครับ เลือด บอผสมนะครับผม อืมงามเลยพี่น้อง งามหลาย <laughs> เลี้ยงแม่แม่อยู่กับแม่ดีดีพี่น้อง แม่บ่ทันรู้ว่า ท้องหรือบ่ท้องเด้ครับแม่ก็ได้ นะครับแม่ ซื้อมาก็ ราคาก็ ว่าพอว่าได้อยู่เนาะ ก็เป็นเป็นน้องเพิ่นนี่อยู่เพิ่นนี่หกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว นะครับ พ่อพันธุ์ก็อายุประมาณปีเจ็ดเดือนแล้วนะครับผม ก็ผสม หลายแนวเนาะ บอกแล้ว โอเคครับพี่น้องครับก่อนอำลาพาจากพี่น้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก่อนอำลาพาจากพี่น้องก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube นะครับของแจ็คน้ำเนเด้อครับ ช่อง The Jack Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันใส่แว่นตาบ่แม่นหยังเด้ครับพี่น้องนี่ เจ็บตา เพื่ออัน อะไรเนี่ยเขากรีดตาให้เจ้าของเลยแพ้ นะครับผม ครับโอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายพ้อกันครับ